สวัสดีเพื่อนเพื่อน FC สวนต้นไม้น้องโพนี่และบ้านสวนสอนสมนึก เช้านี้มาพบกันนะครับ ตอนเช้าๆบรรยากาศครึ้มๆแต่ว่าขณะนี้นะครับ แสงพระอาทิตย์ กำลังส่องสว่างให้แก่ชาวโลกแล้วนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง มีชีวิตชีวา ต้องขอ ขอบคุณนะครับ ท่านพระอาทิตย์ แสงอาทิตย์ นี่คือสิ่งสำคัญนะครับท่านผู้ชม สาระสำคัญ นะครับ มงคลชีวิตข้อคิดประจำวันเช้านี้นะครับ ให้ชื่อว่า คนคนคน คนเรา ต้องเลิกละลดงดกระทำสิ่งผิดๆอย่างสุรายาเสพติดอย่าหลงไหล อายุจะยืนนานสำราญใจยืนอยู่ได้เพราะฉลาดปราศอบาย คนจะดีต้องดีที่ประพฤติ ขยันยึดหลักธรรมคอยพร่ำสอน ย่อมมีสุขประสบผลจนม้วยมอน มีทรัพย์ก้อนไว้ใช้ จนวายปราณ คนงามงามที่ตนฝึกฝนจิต เพราะมีธรรมคอยสะกิดมีเหตุผล ขันติเพียรฝึกจิตให้อดทน โสรจะทำตนเสงี่ยมงาม จงยึดมั่นในชาติศาสตร์กษัตริย์ จงขจัดมวลกิเลส เหตุเศร้าหมอง จงพูดธรรมคิดดีมีทำนอง จงหมายปองพัฒนา ฐานะตน นี่เป็นมงคลชีวิตเป็นข้อคิดประจำวันสำหรับเช้านี้ ขอบคุณ FC แฟนๆทุกท่านที่ให้กำลังใจ ช่วยกันรับชม ขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ